สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำสุกี้น้ำดำกินกัน บอกเลยว่าอร่อยมาก ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราใส่ผักลงหม้อเลยครับ ผักก็ตามชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใส่ผักลงไปเต็มหม้อแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำชาบูน้ำดำ ห้าร้อยมิลลิลิตร เนื้อหมูสไลด์ตามชอบเหมือนกันเลยครับ แล้วให้เราปิดฝานะครับ ต้มซุกี้ของเราให้เดือดเลยครับ แล้ววันนี้จะขอแนะนำน้ำจิ้มสุกี้ญี่ปุ่นสูตรงาขาวคั่วรสเผ็ดจากมิสเตอร์เคกิมจิขวดนี้นะครับ เนื้อน้ำจิ้มสุกี้มีความเข้มข้นได้ความหอมจากงาขาวคั่วด้วยนะครับ และที่สำคัญเผ็ดจัดจ้านอร่อยมากๆ อร่อยเข้ากันกับสุกี้น้ำดำของครัวสนามเลยนะครับ สุกี้น้ำดำสูตรครัวสนามก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทานกันในหม้อร้อนๆแบบนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้นะครับ บอกเลยว่าทำง่ายไม่ยุ่งยากอร่อยด้วย น้ำจิ้มสุกี้ญี่ปุ่นสูตรงาขาวคั่วนะครับ จะมีเนื้อที่เข้มข้นและมีความเผ็ดอร่อยจัดจ้านเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถจิ้มได้เลยครับที่ตะกร้าเหลือง เดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้ให้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้